เราเคยได้ยินคำพูดว่า มีเงินก็ใช้ใช้ไป ตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้ ประโยชน์นี้มันก็ จริงอย่างที่เขาพูดนะคะ แต่จริงบางส่วน ส่วนมากคนที่ตายไปก็เอาทรัพย์สมบัติอะไรไปไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องจริง ทั้งเงินทองที่เราหามามันก็เป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเรายังไม่ตายล่ะคะ เราจะใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ใช้เงินไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จักการออมแบบนี้เหรอ อันนี้เราได้คิดนะคะ ก็จริงอย่างที่ประโยชน์ ที่เขาพูดมามีประโยชน์เนาะ เราก็ได้คิดว่าเราต้องรู้จักออมบ้าง ถึงจะออมวันละห้าบาทสิบบาท มันก็เป็นการออม เพราะว่าคนเราไม่รู้จะล้มตอนไหน เช่น ตกงาน อุบัติเหตุ เจ็บป่วยเป็นโรคร้าย ถ้าเรามีเงินออม จากที่เราล้มกระแทกพื้นก็จะได้ไม่เจ็บตัวมาก ยังมีทรงตัวขึ้นมาได้ ก็จริงอย่างที่เขาพูด แล้วอย่างหนึ่งเงินน่ะไม่ได้สำคัญอะไรเลยตอนมี มันจะสำคัญตอนที่เราไม่มีที่จะใช้ มันก็จริง จริงมาก ๆ เลย โดนใจมากเลยคำนี้